สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดจะมานะคะสรุปนะคะ2ตัวล่าง2ตัวบนแล้วก็3ตัวบนให้กับสมาชิกนะคะสำหรับสมาชิกที่รอชุดสรุปนะคะก่อนที่เราจะเข้าชุดสรุปนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางจิตและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูชุดสรุปกันนะคะ ชุดสรุปนะคะในงวดประจำวันที่ 16 มีนาคมนะคะ 2568 นะคะเรามาเริ่มจากชุดสรุปล่างก่อนนะคะอาจจะให้นะคะเด่นนะคะวิ่งนะคะที่ 3 กับ 6 นะคะสำหรับล่างนะคะ 3 กับ 6 นะคะจะเป็นตัวเด่นล่างนะคะส่วนชุดเด่นนะคะจะมีที่คู่ชุด 0 3 4 3 6 3 8 3 6 7 7 3 0 5 1 6 6 9 แล้วก็ 09 นะคะทั้งหมด 10 คู่ชุดนะคะสำหรับชุดเด่นนะคะส่วน ชุดเน้นนะคะงวดนี้นะคะแอดเลือกตามความชอบส่วนตัวนะคะชุดแรกนะคะก็คือ 03 ชุดต่อมานะคะก็คือ 43ชุดต่อมานะคะก็คือ 63 นะคะแล้วก็อีกหนึ่งคู่ชุดนะคะก็คือ 83 นะคะนี่คือคู่ชุดนะคะที่แอดจะให้นะคะเป็นชุดเน้นนะคะสำหรับชุด 2 ตัวล่างในงวดนี้นะคะเพื่อนๆนะคะชอบ 2 ตัวล่างตัวไหนนะคะลองเลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะส่วนชุดสรุปนะคะ2ตัวบนนะคะแอดให้เด่นวิ่งไปนะคะที่ 2 กับ 8 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ2ตัวบนนะคะจะมีที่ 2 7 8 1 8 7 2 1 8 4 2 3 7 5 4 1 0 5 แล้วก็ 07นะคะ10 คู่ชุดนะคะส่วนชุดนะคะที่แอดจะเน้นให้นะคะใน2ตัวบนนะคะก็คือคู่ชุดนะคะ27 81 87 แล้วก็ 21 นะคะนี่คือคู่ชุดนะที่แอดเน้นให้ในงวดนี้นะคะเพื่อนๆนะคะถ้าชอบนะคะก็ลองนำไปเสี่ยงนะคะแต่ถ้าไม่ชอบนะคะก็ เลือกที่จะมองผ่านได้นะคะสำหรับงวดวันที่ 16นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะชุดสรุปนะคะ3ตัวบนกันนะคะชุดสรุป3ตัวบนนะคะจะมีที่ 0 2 7 0 8 1 4 8 1 0 8 7 2 2 1 6 8 1 6 2 1 2 8 7 4 8 7 2 8 1นะคะ10 คู่ชุดโตนะคะส่วนชุดนะคะที่แอดจะ เน้นให้นะคะก็คือคู่ชุด 0 2 7 0 8 1 นะคะ 681นะคะแล้วก็621นะคะนี่คือคู่ชุดนะคะที่แอดเน้นนะคะในงวดนี้นะคะสำหรับชุดนะคะ3ตัวบนนะคะส่วนเลขวิ่งบนล่างในงวดนี้นะคะก็ วิ่งของเรานะคะยังเดินต่อเนื่องอยู่นะคะวิ่งศูนย์ในงวดนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะศูนย์เนี่ยถ้าเรามามองนะคะข้างล่างนะคะตัวที่แอดให้เด่นก็จะมี03รองมาก็คือ0509นะคะและแอดมองว่าตัวที่น่าจะมาได้อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ07กับ06นะคะสำหรับถ้า0มาข้างล่างนะคะอันนี้จากการวิเคราะห์ส่วนตัวนะคะถ้าชอบ0นะคะในข้างล่างนะคะส่วนข้างบนนะคะถ้า0มาข้างบนเนี่ยตัวที่แอดชอบนะก็จะเป็น05 07นะคะเป็นตัวรองนะคะ09นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่แอดมองว่าน่าจะมาได้นะคะก็คือ02นะคะสำหรับข้างบนนะคะเพื่อนๆนะคะลองเลือกเอานะคะว่าเพื่อนๆชอบไหมศูนย์ในงวดนี้นะคะเพราะว่าเป็นสูตรนะคะที่เราลงมานะคะแล้วก็ใช้งานจริงนะคะมาหลายงวดแล้วนะคะในงวดนี้เนี่ยแอดมองว่าน่าจะยังผ่านนะคะแล้วก็น่าจะอยู่ใน3ตัวบนนะคะหรือว่า2ตัวล่างอยู่นะคะเพื่อนๆลองเลือกพิจารณาดูนะคะ สำหรับนะคะชุดสรุปในงวดนี้นะคะในงวดประจำวันที่16มีนาคมนะคะ2568นะคะแอดก็นะคะหวังนะคะว่า ตัวเลขนะคะที่แอดให้แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะคะจะสามารถทำให้เพื่อนๆสมาชิกนะคะ ช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะแล้วก็ช่องนะคะมีการมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะก็ขอให้สมาชิกโชคดีนะคะขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะคะเลือกตัวเลขนะคะที่เพื่อนๆชอบนะคะนำไปเสี่ยงนะคะแล้วก็ขอให้ถูกหวยถูกรางวัลกันก้อนโตๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ